สวัสดีค่ะไนท์ตัวแทนจากแบรนด์ลูมิน่าค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ M Life Store The Mall BangKae นะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุดในฝั่งตะวันตกค่ะ และในปีที่ผ่านมานะคะ ทาง The Mall BangKae ก็ได้ทำการ renovate ห้างสรรพสินค้าทั้งตัวห้างเลย และทางลูมิน่าของเราค่ะ ก็ได้รับเกียรติให้เป็นส่วนหนึ่งในการ renovate ในครั้งนี้ด้วยค่ะเรามาถึงโซนของ Life Wonder of Nature นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณชั้น G ใจกลางห้างสรรพสินค้าเลยค่ะ บรรยากาศก็ดูร่มรื่นแล้วก็ดูสวยงามสบายตามากนะคะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจระหว่างการเดินช้อปปิ้งค่ะและด้วยการปูด้วยพื้นไม้เทียมจากแบรนด์ลูมิน่าของเราค่ะ ก็ทำให้พื้นที่นี้ดูพิเศษมากขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การใช้ไม้เทียมของแบรนด์ลูมิน่าของเรา ในการปูตกแต่งพื้นที่นี้ค่ะ ยิ่งทำให้ดูพิเศษสวยงามขึ้นไปกว่าเดิมเลยค่ะ Product ลูมิน่าของเราที่ได้รับเลือกให้เข้ามาใช้ในโปรเจกต์ The Mall นี้นะคะ ก็คือ decking ค่ะ หรือว่าพื้นไม้เทียมของเรานะคะ จะเป็นรุ่น Deluxe ค่ะ ที่ทาง The Mall เนี่ยได้สั่ง custom สีและขนาดพิเศษเฉพาะเพื่อให้เข้ากับดีไซน์ที่เราได้รับโจทย์มาค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดแข็งของแบรนด์ลูมิน่าเราค่ะ ที่จะสามารถสั่งผลิตได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นไซส์หรือสีสั่งพิเศษค่ะ ที่เราต้องการลดการเกิด waste ตั้งแต่กระบวนการผลิตการใช้วัสดุในการก่อสร้างและตกแต่งค่ะ โดยเราจะนำ waste ที่เหลือจากการก่อสร้างนั้นกลับมารีไซเคิลและ reuse นำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งค่ะ จุดประสงค์ของแบรนด์ลูมิน่าของเราค่ะ เราต้องการให้วัสดุตกแต่งและก่อสร้างของเรา เป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมโดยรวมของสังคม เพื่อก้าวไปสู่สังคมแห่งความยั่งยืนร่วมกันในอนาคตค่ะ วันนี้นะคะทางแบรนด์ของเราก็ได้พามาชมผลงานการเนรมิตพื้นที่แห่งนี้ให้สวยงามอย่างมีความหมาย ทั้งในการออกแบบจาก M Life Store The Mall BangKae และผลิตภัณฑ์ลูมิน่าของเรา ให้ได้เห็นถึงความตั้งใจของเราทั้งคู่ค่ะ ว่าเราตั้งใจจะสร้างสรรค์ความสุขแบบใหม่ๆ โดยผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างนวัตกรรมที่ทันสมัยและธรรมชาติ ให้เป็นมากกว่าห้างสรรพสินค้า ให้เป็นพื้นที่แห่งใหม่ของคนเมือง เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยให้แบรนด์ของเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณในคอนเซปต์ Lumina Innovation Beyond Experience ค่ะ